เบิ่งทรงคือจั่งกังวลแท้ครับ คิดพ้อมื้อสิแข่งบ่ครับ คันหมู่ผมสิช่วยครูนี่ ครูสิเอาอยู่บ่ครับ
ถ้าซอยได้มันก็ดี มันบ่มีหยังสิเสียอยู่แล้ว ครูก็แค่อยากเฮ็ดให้มันดีที่สุดเท่านั้นน่ะ
คันซั้นผมกับบักเหล่สิปรึกษากัน บ่ต้องกังวลครับ ผมสิช่วยครูเอง
ก็ได้ แต่ว่าอย่าไปบอกใครเด้อ ครูอายเขา
ครับครู แต่ว่าผมขอครู ครูอย่าเล่นการพนันอีกเด้อ
บักอันนี้
เนาะ
ลุกลุก โอ้ย เจ้านี่ ข่อยไปอาบน้ำคราวเดียว ลอยหลับ ลุกลุก ไป อีกเรื่องเลยเจ้านี่
คักเนาะ
สีแหละ พอผม พอ